กลับมาจนได้นะไมโครโทปฉันดีใจที่นายกลับมาปลอดภัย ใช่ เพราะว่าฉันเจอท่าน Riou กลางทาง ก็เลยไปด้วยกัน งั้นข้าขอเข้าพบท่านโครูโดเลยได้ไหม มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ทำไมดูท่าทางนายโกรธยังไงไม่รู้ มันมีบางอย่างเกิดขึ้น ฉันรู้แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าเจ้าพวกสุนัขรับใช้ไฮแลนด์นั่นมันทำอะไรที่โหดร้ายมาก ใจเย็นๆ อัศวินอย่างเราต้องควบคุมอารมณ์นะ นายไม่เข้าใจหรอก ถอยไปคามิล ฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไหวแล้ว โอ้ธนาธร เป็นอะไรของเขากันนะ ธนาธรกับปิยบุตรครับผม อ่า สักกลับมาปลอดภัยสินะ ธนาธร เออ ท่านประยุทธ์ ข้าต้องการกองทหาร ข้าจะนำบูไนท์ของข้าไปโจมตีมิว เจ้าจะบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมเราต้องทำอย่างนั้น ไฮแลนด์ไม่ได้คิดจะสู้กับเรา แต่เราคิดจะสู้กับเขาเนี่ยนะ ไฮแลนด์เขารวบรวมคนในมิว แล้วก็เมืองข้างๆ เพื่อไปเสียสละวิญญาณ ทำพิธีกรรมบ้าๆ นี่มันการฆ่าล้างโคตรชัดๆ เราจะเพิกเฉยทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ ไม่อย่างนั้นศักดิ์ศรีอัศวินเราจะอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเห็นอะไร แต่ในฐานะอัศวินแล้ว เรามีหน้าที่ที่เราปกป้องดินแดนนี้ เราไม่สามารถส่งคนไปอันตรายได้ ท่านไม่คิดว่าคนไฮแลนด์จะเก็บเราไว้นานเหรอครับ เดี๋ยวอีกไม่นานลูก้าไบก็จะมา มา เอ่อ มาเล่นงานเราเหมือนกันนั่นแหละ หุบปาก ไอ้คำว่าฆ่าล้างโคตรอะไรของแกนะ ที่พูดอยู่ได้ เจ้าเห็นมาด้วยตาตัวเองหรือไง ไม่ แต่ แต่ข้ารู้ พวกมันจับพวกประชาชนที่หนีไป หุบปาก ไหนเจ้าพูดถึงศักดิ์ศรีของอัศวินใช่ไหม ในฐานะที่ข้าเป็นกัปตันอัศวิน เจ้ากำลังขัดคำสั่งข้าอยู่ใช่ไหม แล้วการขัดคำสั่งข้าเนี่ย เป็นหน้าที่ของอัศวินหรือไง ข้าสาบานเอาไว้ว่าด้วยศักดิ์ศรีของเหรียญเกียรติยศนี่ก็จริงแต่ศักดิ์ศรีอัศวินของข้า ถ้า ถ้าเจ้าอยากจะทำอะไรมากนักมากกว่านี้ก็ทำไปเลย อย่ามาเกะกะลูกตาข้า ทำลายสัตย์สาบานทำลายความซื่อสัตย์ ของ อัศวิน ที่ น่ารังเกียจแต่ แต่ข้าข้า ข้าก็เป็นมนุษย์และ ก็เป็นอัศวินขั้นที่สอง ข้าไม่ต้องการ ตำแหน่งจากท่านอีกแล้ว ข้าขอลาออก และข้าก็จะไม่มีวันให้อภัยท่านด้วย ข้าไม่สามารถดูที่ท่านทำนิ่งเฉย แบบนี้ได้ธนาธรเอาจริงแล้วครับ นี่แก นี่แกกล้าขัดคำสาบานเหรอธนาธรเขาโกรธ ปล่อยให้เขาใจร่มๆสักพักเถอะครับ เจ้าเข้ามาทันเวลาเลยวิปิยบุตร จับชายคนนี้ไปจับมันเข้าคุก ให้ผมจับธนาธรเหรอครับผมทำไม่ได้หรอก นี่เจ้าพูดอะไรนะ ข้าเองก็ดูเหมือนจะต้องผิดคำสาบานด้วยข้าไม่สามารถรับคำสั่งของท่านได้ ปิยบุตร ท่านลีโอได้โปรดให้ ข้าปิยบุตรกับธนาธร ร่วมกองทัพดูนานด้วยเถิด เราไม่ใช่อัศวินอีกแล้วแต่เราก็ยัง มีหัวใจ และความสามารถ เราต้องช่วยท่านได้บ้างสักอย่างเลย ได้ธนาธรเป็นเพื่อน ได้ปิยบุตรเป็นเพื่อน แกไอ้พวกกบฏ แกไม่มีทางหนีออกไปแน่แน่แกทหารจับพวกมันทั้งหมดไว้ เร็วสิจับมัน ถ้าท่านปิยบุตรกับท่านธนาธร อนุญาตขอข้าร่วมเดินทางไปกับท่านด้วยเถิด นี่นาย ท่านธนาธรพาผมไปด้วย ไอ้พวกโง่ นี่พวกแกหักหลังข้ากันหมดเลยเหรอ พวกแกคิดว่าแกจะได้อะไรกัน ข้าขอโทษนะทุกคน ท่านลีโอ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ เราอยู่ในปราสาทนี่อีกนานไม่ได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวท่านประยุทธ์จะส่งกำลังมาปราบเรา เราหนีไปจากปราสาทนี้ก่อนที่ท่านประยุทธ์จะเรียกกองกำลังเสริมมาเถอะ ธนาธร นายไปกับท่านลีโอก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะรวมรวมทหารที่เหลือที่ข้าสามารถ เอ่อเกลี้ยกล่อมได้ เพื่อมาร่วมกับเรา คนที่ เกลียด ความคิดของท่านประยุทธ์ ระวังตัวด้วย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้ากลับมา เราต้องรีบแล้ว เดี๋ยวชายแดนมิวก็จะปิดแล้ว แล้วประยุทธ์ก็คงจะ แม่เราหนีจากจีนฮิลได้ เราคงปลอดภัยแล้วล่ะ เท่านี้ ฮ่า เหนื่อยจังเลย ต้องหนีมาตลอดเลยเนาะ เออ ท่านธนาธร พวกเขาตามเรามาแล้วครับ อะไรนะ มากขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย โอเค ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องเตรียมตัวสู้แล้วล่ะ เออ เรามา พาคุณกลับครับ ท่านลีโอ เออ ชู โอ้ย ขอบคุณที่มาทันเวลา เราเกือบจะได้สู้กันแล้ว ข้าก็กำลังคิดว่า ท่านอาจจะต้องการเรา ข้าก็เลยหาคนมาแอบตามสืบดู ขอโทษที่มาช้าธนาธร อ้าว ปิยบุตร นาย แล้วคนพวกนี้ พวกเขาเองก็ เอ่อ มีอุดมการณ์ร่วมกับเรา เขาไม่ชอบความคิดของท่านประยุทธ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ เรดไนท์กับบลูไนท์ก็ตัดสินใจจะร่วมกับเรา อืม นี่คงเป็นท่านปิยบุตร แล้วก็ท่านธนาธรสินะ ผมชู แห่งกองทัพดูนาน ยินดีได้ได้รู้จักครับ ผมอดีตบลูไนท์แห่งมาทิลดาธนาธรครับ ส่วนผมก็ปิยบุตรครับ อดีตเรดไนท์ ครับ ตอนนี้ก็เป็นแค่นักดาบธรรมดา อืม กองทัพดูนานยินดีต้อนรับคุณสองคน ท่านลีโอ เราต้องกลับกันเดี๋ยวนี้แล้ว เราไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่พวกนั้นจะ เอ่อ ทำให้เราหนีจากกรีนฮิลไปไม่ได้